บริษัท เอดีพี ฟาตอนี 1442 จำกัด ก่อตั้งขึ้นเพื่อจัดตั้งองค์กรที่สามารถปรับเปลี่ยนความเข้าใจเรื่องการป่วยของโรคปัจจุบันที่สืบเนื่องมาจากอาหารและการใช้ชีวิต และเพื่อให้สามารถรู้เท่าทันโรคที่จะเกิดขึ้นจากอาหารและการใช้ชีวิตหรือโรค NCDs บริษัท ADP ฟาตอนี 1442 จำกัด เดิมเป็นโครงการที่จัดตั้งขึ้นเพื่อทำความเข้าใจเปลี่ยนอาหารเป็นยา มีชื่อว่าโครงการสร้างความเข้าใจเปลี่ยนอาหารเป็นยา บริษัท ADP ฟาตอนี 1442 จำกัด ก่อตั้งเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2557 เดิมเป็นเพียงแค่โครงการที่มีชื่อว่าโครงการสร้างความเข้าใจเปลี่ยนอาหารเป็นยา ดำเนินกิจกรรมรณรงค์สร้างความเข้าใจให้เปลี่ยนการใช้ชีวิตและการกินอาหารให้เป็นยา และการรักษาอาการป่วยด้วยตนเอง เมื่อวันที่ 1 เมษายน 2564 บริษัท ADP ฟาตอนี 1442 จำกัด ได้ทำการจดทะเบียนบริษัทเพื่อดำเนินกิจกรรมและธุรกิจในรูปแบบผลิตภัณฑ์อาหารเสริมและดำเนินกิจการมา 2 ปี บริษัท ADP ฟาตอนี 1442 จำกัด ก่อตั้งโดย Abdulrohman พลสวัสดิ์ โดยมีแรงบันดาลใจจากอาการป่วยของตนเองและรักษาแพทย์ปัจจุบันมาโดยตลอด เนื่องด้วยการรักษาด้วยวิธีแพทย์ปัจจุบันไม่สามารถทำให้หายจากอาการป่วย จึงได้ศึกษาการรักษาโดยวิธีแพทย์ทางเลือกด้วยวิธีการกินอาหารเป็นยา ซึ่งเป็นการแก้ปัญหาของโรคจากต้นเหตุ เป้าหมายและวัตถุประสงค์หลัก บริษัท ADP ฟาตอนี 1442 จำกัด มีเป้าหมายประสงค์หลัก 1. เพื่อให้คนไทยมีสุขภาพที่ดี หายป่วยโดยไม่ต้องพึ่งพายา และเรียนรู้การบำบัดรักษาโดยตนเอง 2. สร้างสุขภาวะที่ดี สร้างอาชีพและรายได้ที่ยั่งยืน 3. เพื่อรณรงค์ให้ประชาชนในพื้นที่สามารถนำผลผลิตทางการเกษตรมาสร้างรายได้โดยไม่ต้องพึ่งระบบทุนนิยม 4. เพื่อฟื้นฟูภูมิปัญญาแพทย์แผนไทยและหมอพื้นบ้านที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษเพื่อเป็นการรักษาโดยแพทย์ทางเลือก 5. เพื่อให้มนุษย์เข้าใจเรื่องอาหารที่ธรรมชาติมอบให้ในแต่ละพื้นที่ที่แตกต่างกัน เพื่อให้มนุษย์ในพื้นที่นั้นๆและเหมาะสมกับสภาพร่างกายของมนุษย์ในแต่ละพื้นที่ ลักษณะดำเนินกิจกรรม บริษัท ADP ฟาตอนี 1442 จำกัด ดำเนินกิจกรรมวิธีการรณรงค์และสร้างความเข้าใจเปลี่ยนอาหารเป็นยา และทำธุรกิจในลักษณะซื้อมาขายไปของผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวเนื่องกับการรักษาอาการป่วย NCDs ปัจจุบันบริษัท ADP ฟาตอนี จำกัด ได้ดำเนินธุรกิจและดำเนินกิจกรรมรณรงค์อย่างต่อเนื่อง และได้รวบรวมผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเกี่ยวกับสุขภาพหลายชนิด ภายใน 9 ปีบริษัทได้พัฒนาอย่างต่อเนื่อง และเติบโตอย่างรวดเร็ว สามารถทำกำไรจากผลิตภัณฑ์ต่างๆที่อยู่ในเครือบริษัทได้อย่างมาก บริษัท ADP ฟาตอนี 1442 จำกัด สามารถเติบโตและขยายได้อย่างรวดเร็วในอนาคต และเราจะไม่หยุดนิ่งในการเปลี่ยนความเข้าใจเรื่องต่างๆที่เราได้ดำเนินกิจกรรมปัจจุบัน เรามีเป้าหมายที่ชัดเจน และมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล บริษัท ADP ฟาตอนี 1442 จำกัด เป็นบริษัทไม่ใช่เพียงแค่ทำธุรกิจ แต่เรายึดถือคติคือ อุดมการณ์นำธุรกิจ เรามีเจตนาเพื่อเปลี่ยนความเข้าใจของมนุษย์ เรื่องการใช้ชีวิต และการกินอาหารอย่างไร เพื่อป้องกันและรักษาต้นเหตุของโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง หรือโรควิถีชีวิต NCDs
เอดีพี ฟาตอนี อาณาจักรสุขภาพความงามที่ยั่งยืน